สวัสดีครับ นี่ตอนนี้ก็มืดแล้วครับผมเห็นลาต้านอนหลับนะครับ อัปเดตอาการนะครับน้องได้กินยาแล้วก็ไปซื้อปลาทูมาให้น้องกินข้าวครับผม แล้วก็จะได้กินยาที่คุณหมอให้มาตอนนี้น้องหลับครับผม สงสารลาต้ามากเลยหลับน่าสงสารมากเลยฮอนพ่อด้วยฮอนพ่อด้วย เที่ยวนี้พ่อเปิดไม่ยอมออกมานะ หลับอย่างเดียวแล้ว พอเพิ่งกินยาไปอาจจะเพลียฤทธิ์ยาด้วย อาจจะเพลียฤทธิ์ยาด้วยครับผม หลับน่าสงสารมากเลย เดี๋ยวครั้งหลังผมจะมาทำคลิปว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับว่าทำไม น้องถึงท้องเสียครับผม เหมือนพี่ติมอะ ว่ามันมีกี่สาเหตุในการทำให้แมวท้องเสียได้ นี่สงสารลาต้ามากเลยครับทีนี้แต่จมูกน้องลาต้าเนี่ย นี่ จมูกเขายังเป็นสีชมพูอยู่นะครับผมจมูกเป็นสีชมพู จมูกไม่ซีดนะครับ ตอนกลางวันก็ยังเล่นอยู่เลย
นอนน่าเอ็นดู
น่าสงสารมากเลยนอน นะครับนอนนะลูกนะ เพลียเหนื่อยครับวันนี้ถ่ายหลายรอบเลยวันนี้ ก็เพิ่งได้กินยาไปตอนเย็นครับตอนกลางวันก็พาไป มีไข้ แล้วก็ฉีดยาให้น้องลาต้าครับผมที่หาคุณหมอ พอเห็น น้องป่วยปุ๊บเราก็ทำใจไม่ได้อะสงสารน้องครับ อาการจะถ่ายหนักกว่าพี่ติมก่อนที่พี่ติมจะเป็นครับผม พี่ติมก็น่าจะน้ำหลังบ้านที่ฝนตกพวกนี้เชื้อแล้วทีนี้ครั้งนั้นน่ะน้ำท่วมในบ้าน พอท่วมในบ้านปุ๊บพื้นก็ถูแล้วนะครับวันนั้นนะถูเรียบร้อยแล้วแต่เชื้อมันยังมีอยู่ ก็เลยทำให้น้องติดก็ตอนนี้ก็พะวงตัวอื่นครับผมก็พยายามอย่าให้ตัวอื่นติดเลย แยกน้องลาต้าออกมาก่อนครับ ก็สงสารนะเราเลี้ยงเขาแล้วทำไมได้ หายเร็วนะลูกนะ ตอนนี้หลับครับ กำลังหลับ
จมูกที่ชมพู
จมูกสีชมพูเลย นี่ หลับครับเพลียครับเพลีย โอ้
กินยาง่วง
ย นี่นะ กำลังหลับเลยสงสารมากนอนนี่ก่อนลูกนะ หายแล้วเดี๋ยวขึ้นไปนอนกับพ่อนะครับผม นะครับ ตาน้อย สงสารมากเลย ปกติเขาเล่นนะเขาไม่ได้เพลียเขาเล่นเล่นตลอดเลย เล่นนู้นเล่นนี้เมื่อกี้ก็ยังแต่งตัวอยู่เลยพอได้กินยาไปสักพัก
หนักอะไรนี้
เขาก็ หวงแล้วก็หลับไปเลยครับ เพิ่งหลับเมื่อกี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดท อาการของน้องให้อีกทีนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงน้องลาต้านะครับผมพรุ่งนี้ไม่มีใครอยู่บ้านด้วยตอนเช้าเราก็ จะให้ยาน้องเสร็จแล้วก็เราต้องไปทำงานครับ แล้วกลับมาตอนเย็นเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะติดกล้องวงจรปิดไว้แล้วก็จะส่องน้องตลอดเลย เดี๋ยวจะกล้องติดแล้วก็ส่องน้องไว้ตลอดเลย พรุ่งนี้ครับผมจะได้ดูอาการของน้องด้วย เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนะครับเพื่อนๆครับผม ต้าลาไปก่อนนะครับต้าขอพักผ่อนก่อนครับผมสวัสดีครับ